แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คคำสั่งดูนะครับผมทับ เอฟ เค นะครับ นี่นะครับผมปลั๊กอินเราก็ลงติดแล้วนะครับ ว้าว อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีอยู่กับผมแบงค์มายคราฟตั้งแต่เกิด วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนลงปลั๊กอินในเซิร์ฟเวอร์ Java and Bedrock นะครับผมก็หลังจากที่ลงคลิปสอนเปิดไปนะครับ ก็มีคนมาถามว่า เอ้ย พี่มันลงปลั๊กอินยังไง มันทำอย่างไร มันลงปลั๊กอินได้ไหมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องใช้นะครับก็คือ FileZilla นะครับผมในตัวเว็บน่าเช่าคลาวด์นะครับ เราก็จะมี FileZilla อ่า เอฟ ที พี Server ให้อยู่นะครับผมเราก็ทำการเชื่อมเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวให้แอดมินนะครับผมกดไปที่หน้าหลักนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับผมให้แอดมินไปที่ เอฟ ที พี Server ข้อมูลนะครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเจอแบบนี้นะครับผมก็จะมีนี่ครับข้อมูลการเชื่อม เอฟ ที พี Server นะครับผมก็จะมีอ่ามี host มี port มี username มี password นะครับผมโอเคนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำเลยนะครับอ่าสำหรับแอดมินหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่ไม่มี FileZilla นะครับผมให้ทำการดาวน์โหลด FileZilla ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดผ่าน Google เลยนะครับผมจะได้แบบอ่ารู้วิธีการค้นหาด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เปิด Google ขึ้นมาเลยครับพอเราเปิด Google ขึ้นมาแล้วนะครับให้ทำการพิมพ์ค้นหา FileZilla นะครับผมอ่ะ FileZilla นี่นะครับผมโอเค หลังจากนั้นกดเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับบรรทัดแรกหน้าแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครไปอีกหน้าหนึ่งที่ไม่ใช่แบบนี้ก็แสดงว่าผิดเว็บนะครับ <laughs> โอเคนะครับ กดโดดซ้ายมือเลยนะครับผมนี่ตรงซ้ายมือนะ จิ้มนะครับผมอ่าหลังจากนั้นนะครับผมเป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ กดดาวน์โหลด FileZilla ได้เลยอ่าหลังจากนั้นนะครับกดไปที่ดาวน์โหลดตัวแรกนะครับผมก็คือตัวดาวน์โหลดฟรีนะครับผมโอเคอ่าตอนนี้เขากำลังติดตั้งอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่โอเคนะครับ หลังจากนั้นดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรากด Open File นะครับผมอ่าโอเค หลังจากนั้นกด yes นะครับโอเค หลังจากนั้นก็อันนี้เขาก็จะอธิบายนะครับ ก็กดฉันเข้าใจแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่ครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งมานะครับผมก็เราไม่เอานะครับผมแล้วก็กดไม่เอานะครับ กด next ได้เลยครับผมโอเค กด next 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 อ่าแค่นี้ครับง่ายๆโอเค เราจะเปิด FileZilla เลยนะครับผม finish โอเคอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าน่าเช่าคลาวด์ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าหลักของน่าเช่าคลาวด์แล้วนะครับผม เราจะทำการไปที่ เอฟ ที พี นะครับผม เพื่อทำการเข้าสู่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะครับผม โอเค กดจิ้มได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราก็เปิด FileZilla ขึ้นมานะครับผม วิธีการง่ายๆนะครับผม ช่องแรกนะครับผม host ตรงนี้เราก็ทำการ Copy ได้เลยนะครับผม อ่ะ Copy แล้วก็มาวางตรง host ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค หลังจากนั้น username นะครับผมก็ทำการ copy เหมือนกันครับอ่ะแล้วก็เอามาวางครับ โอเค หลังจากนั้นครับ password นะครับผมก็ copy เหมือนกันนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ โอเค หลังจากนั้น port นะครับผมก็ copy แล้วก็นำมาวางได้เลย หลังจากนั้นครับกด connect ได้เลยนะครับ โอเค อ่า แค่นี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ที่ เอฟ ที พี Server เราก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์เรานะครับที่เราเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับนี่นะฮะก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์เราที่เราเปิดอยู่ณตอนนี้เลยนี่โอเค ในการลงปลั๊กอินนะครับผมง่ายมากนะครับ ก็คือเราหาคำว่าไฟล์ปลั๊กอินนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมปรับจอใหญ่ให้นะครับ เราจะเห็นไฟล์ปลั๊กอินนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับอ่านี่ครับก็มีไฟล์ปลั๊กอินที่ลงอยู่แล้วนะครับผมโอเค หลังจากนั้นถ้าเราจะกดกลับนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่จุดๆตรงนี้นะฮะอ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการดาวน์โหลดปลั๊กอินมาลงได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างปลั๊กอิน Skill แล้วกันนะครับผมว่ามันลงได้จริงหรือเปล่าเอ้ยที่ทำคลิปสอนลงปลั๊กอินเนี่ยมันลงได้จริงหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราเปิด Google ขึ้นมาอีกรอบนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็เปิด Google ขึ้นมาแล้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนี้ก็คือหาปลั๊กอินมาลงนะครับ ก็คือถ้าทุกคนมีปลั๊กอินในใจอยู่แล้วก็ก็ดาวน์โหลดมาลงได้เลยนะครับ แต่สองผมนะครับผมจะแนะนำแล้วก็จะสอนลงเนี่ยผมจะลงเป็นปลั๊กอิน Skill แล้วกันนะครับผมโอเคเราก็พิมพ์นะครับปลั๊กอินนะครับผม Skill AuraSkill นะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็กดอ่าคลิกได้เลยนะครับผม พอผมเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าใครลงปลั๊กอิน Skill เหมือนผมนะครับก็จะอยู่ที่หน้าแบบนี้เหมือนผมนะครับนี่ก็เลื่อนลงมาดูนะครับนี่นะครับปลั๊กอิน Skill นะครับก็จะเป็นปลั๊กอินทักษะสกิลที่หลากหลายเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาใช้ทำกันมากนะครับนี่ก็มีรายละเอียดให้อ่านนะครับผมถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็มาอ่านได้เลยนะครับผมแต่หลักๆเราน่าจะเคยเห็นผ่านๆมาแล้วนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมอ่าโอเคพอกดดาวน์โหลดนะครับเขาจะลิงก์เรามาที่หน้านี้นะครับให้เราทำการกดดาวน์โหลดอีกครั้งครับผม ตรงนี้นะ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับก็อยู่ที่มุมขวาเรานะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับให้เราเปิด FileZilla ขึ้นมานะครับผมโอเคนะครับผมเราก็ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับวิธีการนะครับผมเราก็ทำการอ่าลากไฟล์นะครับผมของ plugin AuraSkill เนี่ยมาลงในโฟลเดอร์ plugin ของเรานะครับผมโอเค วิธีการนะครับกรณีที่ใครไม่อยากลากลงเลยนะครับมีมีวิธีสอง สองวิธีนะครับก็คือวิธีแรกก็ลากลงมาแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ โอเคนะครับผมวิธีแรกนะ หลังจากนั้นวิธีที่สองนะครับผมก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดแบบนี้นะครับผมลากลงมาได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่ะโอเคลงซ้ำไปนะครับผมอ่ะพอเราลงเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการ reload เซิร์ฟเวอร์นะครับหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผม reload เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันรียังไงนะครับเราก็กลับไปที่เว็บ Nachaocloud นะครับวิธีการ reload เซิร์ฟเวอร์นะครับผมมีอยู่สองวิธีนะครับผมที่ผมจะแนะนำนะครับวิธีแรกนะครับผมพิมพ์ reload นะครับวิธีนี้นะครับจะไม่ค่อยใช้กันนะครับผมไม่แนะนำนะครับโอเควิธีที่สองนะครับผมก็คือกดหยุดเซิร์ฟเวอร์นะครับที่คอนโซลได้เลยนะครับผมเพื่อทำการปิดแล้วก็เปิดใหม่นั่นเองนะครับจะเป็นการรีเซิร์ฟเวอร์นะครับผมโอเคกดหยุดเซิร์ฟเวอร์อ่ะโอเคตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราก็หยุดทำงานแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อ่า หลังจากนี้เราก็รอให้เขา run เสร็จสักครู่นะครับผมแล้วเราก็จะมาเช็คดูว่าเราลงติดหรือเปล่า ปลั๊กอินที่เราลงนะครับก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมวิธีการเช็คง่ายๆนะครับผมพิมพ์ในคอนโซลนะครับทับ พี แอล นะครับผมกด enter ได้เลย นี่นะครับผมก็จะเจอแล้วว่าปลั๊กอิน AuraSkill เราเนี่ยได้ลงแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ไป test ดูนะครับผม เปิด Minecraft ขึ้นมาได้เลย แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟเวอร์เราได้เลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราแล้วนะครับผม วิธีการนะครับผมให้ OP นะครับผมก็พิมพ์นะครับในคอนโซลเหมือนเดิมครับ OP ชื่อตามด้วยชื่อนะครับผม นี่นะครับอ่าโอเค เราได้ OP แล้วนะครับ หลังจากเราได้ OP แล้วนะครับ เราอยากปรับโหมดสร้างสรรค์เราก็ปรับได้เลยครับ Game Mode Creative นะครับนี่นะครับผมโอเค เราจะมาเช็คดูว่าปลั๊กอินเนี่ยมันติดจริงหรือเปล่านะครับผมโอเค วิธีเช็คง่ายๆนะครับ นี่เราจะเห็นตรง hotbar นะครับ ก็จะมีเลือดบอกแล้วก็ mana บอกนะครับผมก็คือปลั๊กอินสกิลเราลงติดแล้วนะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์พับ พี แอล นะครับนี่นะครับผม AuraSkill แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คคำสั่งดูนะครับผมทับ เอฟ เค นะครับ นี่นะครับผมปลั๊กอินเราก็ลงติดแล้วนะครับ ว้าว เป็นไงนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับนี่นะครับ ถ้าเราทำกิจกรรมนะครับ หรือว่าอีเวนต์ในเกมเนี่ยหรือว่าขุดบล็อกต่างๆ หรือว่าตีสัตว์เลี้ยงหรือว่าทำอะไรเนี่ยครับ ก็จะมี EX หลอด อี เอ็กซ์ พี ขึ้นอยู่ตรงกลาง hotbar นะครับผมอ่าบอกเลยนะครับผมมันก็สำสำคัญนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่อยากให้ผู้เล่นพัฒนาทักษะสกิลนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครลงไม่ได้หรือว่ายังไงก็สามารถเม้นหรือว่าสอบถามมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะผมใช้บริการน่าเช่าคลาวด์ด้วยนะครับเปิดเซิร์ฟเวอร์ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
チャンネル登録お願いね。